องค์ปู่หนึ่งห้าศูนย์เก้า จะถวายเหรียญอีพ่อห้าบาทขอให้ออกหกจูน ให้ออกหกจูนก็ใช่ว่า เดี๋ยวพ่อเบิ่งก็เดี๋ยวพ่อสิคุบดูได้ว่าหกศูนย์ได้รู้ได้รู้เออนางจิดาภาวิชาราชบทบาทชั้นเก่า ขอให้เลขออกตัวนี้จะถวายพ่อโอเคได้เลยจัดไปนะลูกนะ เออของอีนั่งจิดาภาวิชาราช วันนี้ได้คิวที่ สิบเจ็ด เด้อ
สาธุค่ะปู่
ได้คิวที่สิบเจ็ดเบิกได้ผู้ใดได้คิวที่สิบเจ็ดมือนี่ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะ เบิกได้นะลูกนะอืมอ่าให้มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ อันนี้ เออเอฟซีร่วมบุญมาผู้ใดเล็กได้หน่อยไปเนาะผ่านมาช่างหมดเลยเออ เออได้ผู้ได้คนได้คือเสียงยังน้ำอ่ามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆเจริญเจริญทำมาค้าขึ้นนะลูกนะ เออเดี๋ยวจะบอกบอกเสียเออแขนขึ้นตัวว่ามูลไรตัวนั้นถือมันก็ถือว่าออกว่าอืม อันนี้ก็เอฟซีผ่านมาทางบักเสียเอกนายสมประสงค์ พุ่มพ้นพุ่มผล บูชารูปองค์ปู่หนึ่งรูปนะ เออ คือจังไหนพอเออเสียวรูปบ่
จ้าปู่
มือบ่น่ะคือเติมนะ เอามาเติม นะ โอ้มาลุกปุ๊บปุ๊บจักบาทก็ มา เออ ว่ายมันเขียนบ่ได้ด้วยข้างขวาเขียนไปจะข้างซ้ายนะ ปู่ตาสายยา เก้าเก้าเจ็ดอืม เขียนไว้ แล้ววันนี้คือเขียนยันพาหนะโอ้ คือพอยันพาหนะมันคนละอย่างนี่พอ คนละอย่างนี่อืม พอเขียนหมองมันออกเดี๋ยวว่าสั่งอืม เขียนจะได้ก็ได้ดอกบักเสียเออจะมาอีสา เขียนมาเป็นคือพอดอกบักเสียเออ ระบุพอระบุอืมรหัสเบอร์ชื่อสิบเกตนี่อืม นี่เบอร์ชื่อสิบเกตจะบอกเขาเด้อ
จ้าปู่
ก็ดื้อเลยอืมนะ ให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญทำมาค้าขึ้นใช้ทั้งไรอื่นหมดยัง
ขันเจ้าของว่าใส่
ได้แข่งเบา
เออบ่ต้องใช้ดอกมันก็บ่ได้ดอกมันบ่ใช้นะอืม ก็เรื่องใช้ใช้แต่ผู้อื่นบ่ใช้กูก็เรื่องบ่ได้ใช้ซ้ำบ่ใช้นี่ยังกองกอย
จ้าปู่
นะมา อันนี้ของอีนางกองก่อยหรือ
ปูหน่อย จ้าอีกจานนึง
เออของอีนางกองก่อยขอกราบพระวัดพ่อสะสมสร้างบุญ
จานน้องอาจารย์เลย
เออถามว่าวันนี้หนูจะเบิกได้เท่าไหร่ของอีนางกองก่อยเนาะของอีนางเกวันอืม เออถือว่าเป็นลูกสะใภ้เนาะ ลูกสะใภ้ไม่ไงคู่ไม่ไงคู่หอมหวน เขาขี้เดียดว่าไม่คู่เต้นกูจะขี้เดียดว่าครับ อดเอาขั้นจะได้เรียกกันย่องรูดว่างาม เฮ็ดเอ็ดเปิดแอบปากก็ว่างามรถว่าอืม
ครับปู
อืม
งามปู
เออไม่คู่กับสวยนี่แหละบ่ได้ย่องนี่แหละ
ครับ
ค่ะปู
เออสวยทั้งกายและใจสวยข้างในบ่ได้สวยข้างนอกก็แล้วแต่เขาใครจะพูดอะไรก็ช่างเขาเรายืมเนาะ
ครับ
เข้ามือชัดชา เข้ามือใจรักอืม แม่ครูก็มีใจรักเหมือนกัน รักปู่ตารักสายบุญแล้วก็รักทุกคน เราก็หักในเสียงร้องเสียงร่ำมันมาคู่ถือวันเอ็ดเปิดอาดปากเสียไปได้รู้อืมพ่อก็เลยให้ร้องฉันเยี่ยม กับว่าพ่อถือกูจะขี้เดียดปานนั้นน้องยืมเนาะ
ครับปู
เอออันนี้นางเกวันขอถามปู่หน่อยว่าหนูจะเบิกได้คิวที่เท่าไหร่อืม ที่นั่นคือวันคือเบิกได้ประมาณคิวที่สิบเจ็ดคือกัน
สาธุค่ะ
ถ้าสิบเจ็ดมือนี่เบิกท่านนะ
จ้าปู
เบิกท่านเด้อ อืม แต่ว่าขั้นคิวที่สิบเก้านี่บ่ได้ ต้องเบิกสิบเจ็ดก่อนเนาะอืมหาของอีนั่นคือวันใดรู้หรอก
จ้า
อันนี้
ห้องเจเอกปู
ของมาเคยจะเบิกหรือไม่เบิกวันนี้อืมขอถามหน่อยเนาะ เออถามว่า นายเอกชัยพวงหูยางอืมถามว่าจะเบิกบุญได้หรือไม่จะเบิกได้เท่าไหร่คิวที่เท่าไหร่รัดคิวได้ไหมพ่อผมใจร้อนอืม ผมต้องการเงินด่วนเพราะฉะนั้นโอ้ มันก็พูดก็เกิน มันสิด่วนไปใช้ลงอืม ผมต้องการเงินด่วนวันนี้อืมวันนี้ เวลานี้ไม่ใช่เวลานี้เลย
ด่วนเอาด่วนไม่ได้
โอ้ยมันก็ด่วนพอด่วนคือเวลานี้ตอนนี้สิบเอ็ดเดี๋ยวนี้เร็วๆอืม
สิบเจ็ด
จ้าปู
เวลานี้เนาะมันขอเวลานี้เนาะ แล้วก็เวลาต่อไปวันมันขอโผล่จังหากเลย มันขอย้ำอีกว่าสั่งป้าจากที่เอ็ดเรียกอยู่ขอจากว่าไหนได้กันโอ้ยวือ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 บัดเสียเอง อันนี้ ขอหวยรัฐบาลไทยพอบอกตรงๆเลยหวยรัฐบาลไทย ผมขอยืนยัน เป็นลูกผู้ชายเต็มตัว เออ เกิดที่เมืองไทยเด้อพอ คือชื่อเรียกไทยเด้อพอว่าได้ชื่อเรียกเล่าเด้อ <laughs> บักเสียเอกมันไหวเนาะ เอาอย่างนี้บักเสียเอก
ครับปู
หวยรัฐบาลไทย ไผกระจองคิ้วจองคิ้วจองคิ้วจองไว้หมด ยืมก็ได้สิบเจ็ด อีนั่งเอวันก็ได้สิบเจ็ด แต่ว่าของบักเสียอีกพ่อคือให้มันคิวคือเขาได้ดีเนาะ คิดเก็ตคือกัน
เจ็ด
ฟังจังว่าดูว่าคืออันนี้แต่ยังว่าคิดเก็ตมันเบิกได้มันมีเข้าใจฮะ
สิบ สิบเจ็ดครับปู่
คิดเก็ตคือ คิดเก็ต ไอ้คือบอกอืม เอาขอเด็กตัวเดียวก็เหมือนบอกอืม
ปู่ครับ
ครับปู่
เอฟ ซี ครับ
อืมอันนี้เอฟซีหรือ
เอฟ ซีที่ภูเก็ตครับ ครับ
อืม เออขอรายขึ้น เออแล้วก็เฮ็ดให้ได้พอเฮ็ดให้มันได้เรียกว่าแค่อืม มันจะเขียนขึ้นถือแบบว่าเด็กเด็ก
ครับปู่
พวกยังว่าเขียนเด็กคิวกระดอกกระเดือ
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เขียนเรียกปืนกระดอกกระเดือมันผู้ได้มันลูกเต่าเราไผมันลูกมันผัวไผนอน
ปู่ตาครับ
เขียนงามของเลย
แม่นอยู่ครับ
ชนะรังอีกต่างหาก
ครับ
ขอเรียกตัวมันถือว่าฉันชิบเกตชิบกันไหนเนาะชิบเกตชิบก็คือบ่ยืมอืม อืมอ่ะขอตัวมันถือว่าฉัน ชิบเกตเนาะยืมก็คือเนาะอืม
ได้ครับปู่
อันนี้ชิบเกตเนาะอืม อ่ะเขาขอตัวมันถือ
สาธุครับปู่
อืม อ่ะให้เขาโชคเขาหมันทุกผู้ทุกคนลูกหลานก็ได้ แตงโมเขียน
จ้าปู่
วันนี้สำหรับหวยรัฐบาลไทย ถูกต้องตามกฎหมาย จับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งโอ้คือคือเถอะหรือเปล่า วันที่หนึ่ง ขีคอ คุณจักบอกมันย่อไหม
จ้า
สิงข้อครับปู่สอข้อครับ
อืมมันละ มันเคยเขียนอะไรอีใช้ขอเสียอันว่าสีบ่
ครับปู่
ข้อควายกับอันว่าข้อนี่แหละสีข้อ
ครับ
โอ้ยพอว่าสิงหาคมเขาว่าลูกพอว่ากัน เขาว่าย่อเนาะเออว่าก็ได้อืมว่าก็ได้อืม งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปด คำนวณดูแล้วของปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดมีตัวไหนบ้าง สิบเก้า เก้าสิบ แล้วก็ เท่านี้แหละว่าให้ไรอืม
สิบเก้าแล้วเก้าสิบบ่ปู่
ให้เท่านี้ไหมเขาว่าว่าเอาไรมาอืม
ครับ
แต่ว่าส่วนของยืมได้ไหม มันมือเป็นบางส่วนมายืม
ครับ
ส่วนของยืม งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกแปด ฉายาเก้าเก้าเจ็ดอืม สิบเจ็ด อืมเริ่มเขียนสิบเจ็ดเริ่ม
เชิญนะครับ
เจ็ดสิบอืม เท่านี้แหละเริ่ม
ครับปู่
ของยืมได้เลย
ครับ
เขียนบอกแก
ครับ
หนึ่งสิงหาสองห้าหกแปด ฉายาเก้าเก้าเจ็ดเขียนลงไปเขียนบอกเอเคแล้วรวยสิบเก้า
ครับ
เก้าสิบ
ครับ
เท่านี้แหละของของเสบเอ็นบ่ให้หลายเลย
ครับปู
ของบักเอ
ครับปู่
เยอะสักหน่อย เพราะซื้อเลขใหญ่ ซื้อตัวไหนถูกหมดเลย ของบักเอ ฉายาเก้าเก้าเจ็ด วันที่หนึ่งสิงหาคมห้าหกแปด ยายไปตะพึดยายไปตะพือ ซื้อแล้วต้องถูกแน่นอน เก้าเจ็ดเขียนลงไป เก้าศูนย์เขียนลงไป เก้าสิบเขียนลงไป สิบเจ็ดเขียนลงไป สิบเก้าเขียนลงไปบ่เขียนเออ เมื่อแล้วอืมเห็นบ่ใหญ่จะพูดอืมเขาบอกช่องบอกเขียนเองเนี่ย ช่องของน้องไอ้ว่ะ
สิบหกเป็นบ่ปู่สิบหก
จ้ะปู่
ก็คือเมื่อนดูเลย ไงไง คือหกหกสิบ
ได้หมด
ยังไม่ถึงถ่ายเลยแต่ยังว่ามันยาวเขาบอกเขียนเอง มีทุกตัว ออกตัวไหนกูถูกหมด เพราะกูซื้อทุกตัว เว้นตัวเดียวที่กูไม่ซื้อ กูจักว่าตัวไหนคือบ่เคยหรือว่าคือ
ตัวไหนครับปู
หกเจ็ด โอ้ยนายเนาะ อันนี้ของน้องไอพารวย
จ้ะปู่
ประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมห้าหกแปด ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ด บ่เช็ดเจ้ามือกับเช็ดผู้คือ ของน้องไอวันถุงชิบเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
อืม เจ็ดสิบ แค่นี้แหละ จบข่าว มีอีกช่องหนึ่งบ่
นัชชาจ้ะปู่
อืม เอออีนางนัชชาขาเร่อืมโอ้ยพอจะว่าขาเร่เลย อีนางนัชชาที่ตื่นสาย เป็นคุณนายตื่นสายอีนางนัชชาขาเร่มันเที่ยวกลางคืนกลางเวรมันนอนโอ้ยพอจะประจานเขาอยู่เนาะ เขาไม่มีเวียกก็ช่างเขาเถอะพ่อ ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ด ช่องนัชชาพาโชค สิบเก้า เขียนลงไปสิบเก้า
นะครับ
สิบเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า หมดแล้ว เออใช่ละ โอ้ยตัวจริงใจมันไม่เคยซื้อน้ำมันดอกอืม เบิ่งผู้โฆษณากับว่าเป็นจะซื้อน้ำว่าฉันเขาว่าอืม ช่องต่อไหมคือ
ครับปู่
เขาอยากมันต่ำต่อไหมอืม ช่องอีนาง กองก่อย อันนี้ไม่ต้องใช้ช่องโทรอย่างเดียว กับพิมพ์อย่างเดียว ของอีนางกองก่อยเขียนแต่ตัวมันได้นะอย่าเขียนตัวมันผิดเหมือนบอกเขียนเองนะ สิบหกเขียนลงไป เท่านี้ละ ก็คือบอกร้ายนั่นกระโดดบอกเรื่องเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
บอกร้ายกับว่ามึงกันถือคือเก่า ก็คือบอกให้งั้นเปล่าประโยชน์ พ่อพ่อบอกตัวมันถือกระบอกทุกแต่ว่ามันถือได้บ่ผู้ถือน่ะอืม
อืม
ถ้าว่าที่บอกมาถูกหรือยัง แต่คือมือวางอืม
<laughs> ได้บ่ได้กับบุญไผบุญมันล่ะปู่
เงินดูดอกเยี่ยม
ครับปู่บอกแล้ว
เออว่ากันก็ได้ดอก
ครับ
ของมันนี่แต่ว่าเลขสันนิษฐานพอเรื่องมัน
ครับ
อันนี้ส่วนตัวผู้ตาเนาะ
ครับ
หมูว่าไปได้คุ้มเหล็กเป่าเมื่อนี้ได้คุ้มเหล็กเกตได้หมด อืม จะเรียนได้คุ้มเหล็กเกตให้มันดูสั่งมาก เกตนี่ มันคือรูหนาคือรูหลังเกตนี่พ่อเสือมาไว้ถ่าย อืม เอาเกตไว้ถ่ายดีกว่ายืม
เก็บไปถ่ายบ่ปู่
แล้วสิได้คุบตัวได้มาให้มันถือว่า ได้เกตแล้วสมมติว่าคุบเหล็กเกตเดี๋ยวอันนี้ส่วนตัวของพ่อเด้อ
ครับ
เพราะว่าพ่ออยากได้เว้ย พ่อก็เลยสิไล่คุบให้มันได้
ครับ
ไล่คุบเหล็กเกตเราก็สิไล่คุบเหล็กเก่ามา
สาธุ
อืม เก้ากับเกตนี่ ยุ่งหมวดเดียวกันไปอืม นั่นแหละแต่ว่าจะสิเลี้ยงถือว่าถือแต่ว่าสิไล่คุบสองตัวนี่แหละอืมบ่เกตกับเก่าบ่เก่ากับเกตแต่ว่าสิได้มาทำกัน ไล่คุบเหล็กเกตได้แล้วเหล็กเก่านี่ก็มันไล่คุบอยู่เรื่อง
ครับ
จะสิรุดงามไหมอืม
อย่าไปว่างไว้ทางหน้าเด้อปู่
อันนี้คือส่วนตัวพอเด้อ
ครับ
อันนี้คือเรียกส่วนตัวแต่ว่าเรียกส่วนตัวไม่คุ้มมาเก็ตก็พอ แต่ว่าของปู่ตามมาเก่าเก็ตอืมแต่ว่าบอกเสร็จจะมาหา อืม หาเขาบอกเสร็จเกินเขาอยู่เด้อ
เขาอยู่ติปู่
อืม แต่ว่าจะถือเขามองได้อืม เขาใช่คือเขาทั้งหน้าก็บ่รู้ละอืมบอกแต่แต่ว่ามันมือแค่นั้นละมือหาเรื่อง เอาขั้นมือหาพ่อคือจะเอาเก็ตกับเก่าไว้ มันก็คนละตำแหน่งเนาะอืมเนาะ
ครับปู่
มันก็มีบุญแล้วก็มีร่างไม่ใช่หรือ จะได้ร่างไหม ที่พ่อเอาร่างแม่นไม่คู่ว่า เลขใช้ของตัวปู่จะแม่นมากถูกต้อง ขั้นอยากให้มันแม่นอีหรือเอาเรื่องบะเขือตัวใช้น้ำเลยเด้อ เรียกว่าเขียนตัวมันมือหา
ครับปู่
อืมแต่ว่าของปูนี่คือคือขึ้นบนรู้กับเอื้อมขึ้นเชิงเชิงเออบ่อยู่ต่ำคือของบ่เขียนตัวเนาะ
มันเสียจวนอยู่ต่ำมันบ่ปู่
มันอยู่ต่ำ เอาแค่นี้ละมั้งมั้งกินน้ำมะพร้าวจะมาดูนะ
จ้า
มันคือได้หลายตัวก็เก้าอันนี้ของผู้ใด
จ้า
เออนางแสงอรุณกันหากิจขอกราบคารวะปู่ตาพร้อมกับนางยุพาพรคือชิดพ่อค้าเนาะรวมขางมหาเกดีอ่ะมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึ่งหึ่งรวยๆเด้อลูกเด้อพวกนี้กะอีนางแสงอรุณพร้อมกับนางยุพาพรเด็กคิวที่สิบเจ็ดเด้อสิบเจ็ดคือกันเอาเบิกได้คือน้องมือเนี่ย อันนี้คือน้ำมะพร้าวกินแล้วแซ่บกินแล้วนัวกินแล้วให้ถูกหวยนะแม่ครูนะ กินแล้วให้ได้สักสิบห้าล้านนะแม่ครูนะ
มีปู
ยี่สิบล้านคงจะไม่ถึงหรอก
ปูมีเบิ่นบ่ครับ
ถามว่าเบิ้ลมีหรือเปล่า เดี๋ยวคิดว่าก่อนยืม
ครับปู
เออ ค่ายถึงก็อาจจะบอกได้ค่ายบ่ถึงก็อาจจะ พูดไปอะไรเงี้ย โอ้พอมือค่ายอยู่ถึงนี่ อืม เยี่ยม
ครับ
พอเรื่องมันนึงก็ยืม
เริ่มยังครับปู
เที่ยวรถคันไหน
ครับ
ไปไล่คุบเลยเหมือนว่ามือ
ครับ
แม่นครับ
ต้องได้ไล่คุบกันละอืม จะเอาคันไหนของหมดเสียเอเอาไม่ได้ ของถั่วงอไม่ได้ ของยืมไม่ได้คือกัน อืมจะเอา ปักเบนได้ไหมพ่อไม่ได้ จะเอามาแดงพอได้บ่พอได้อีกเรื่อง
เอามาแดงไปบ่ปู
เอามาแดงไปเลยวันนี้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 อย่าลืมมาแดงโอเคเนาะ
สาธุสาธุครับ ครับ
นี่แล้วทวนความจำให้ มือแค่นี้เนาะ
ครับ
ครับ
อ่ามือโชคมือแรกมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวย อย่าลืมนะ พ่อบอกดีๆพ่อ ศิลาลงเลยลืม
ครับปู
อืม แต่ว่าอย่าลืมเก่าศูนย์อย่าลืมเด้อ
ไว้เริ่มเข้าศูนย์บ่ปู
อืมอ่ะมือโชคมือแรกมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก ชื่อเขาอยู่ที่
เพื่อมาแดงเดียวกองสลากแต่ว่า
เออ
เก้าศูนย์
พ่อที่กินได้ค่ะ
อืม
ออกเก้าศูนย์
ป้าดเตี๋ย
ปีขอโชคนำปูรีครับสำหรับหมู่บ้านนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับหมู่บ้านนี้ครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับหมู่บ้านนี้เริ่มหมู่บ้านนี้ครับครับราคา บักข้าวบักพร้าวปูบอกว่ายิ้มราคาถูกถูกให้ไปซื้อร้านเก่าเด้อครับบักพร้าวก็ราคาอ่า อ่าเก้าศูนย์นะครับเก้าสิบนะเก้าเก้าศูนย์นะครับบักพร้าวร้านเก่าแล้วก็อ่าบูชานะครับบูชา องค์รูปองค์ปูนะครับอ่าหมู่บ้านนี่ครับปูให้แม่เตียงครับบูชาเก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่ามาดามหวกหกร้อยเจ็ดสิบให้พ่อบุญมากสิบเจ็ดบาทแล้วก็เสียเอกสิบเจ็ดนะครับเนาะให้นางกองกอยเก้าสิบเจ็ดให้แตงโมเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วก็ มาดามแดงครับให้เก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับคุณชาติสานะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบ มาดามเลี่ยงเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วก็การย่าวเฮียนนะครับการย่าวในสิบเก้าเฮียนนี่เจ็ดสิบนะครับปูตานะครับให้ยิ้มนะครับบูซ่านะครับหมู่บ้านนี้เฮ็ดยิ้มมาเฮ็ดรูปนะครับถวายปูนะครับเนาะครับเก้าสิบอันละครับแต่เก้าสิบรูปนะครับแต่ว่าแม่ครู่เฮ็ดมายี่สิบรูปแล้วก็เขียนลงไปเก้าสิบนะครับอ่าปูตาบอกให้ยิ้มบูซ่า เจ็ด เจ็ดศูนย์นะครับเนาะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทอ่าครับหมู่บ้านนี้อ่าแล้วก็ปูตาบัตรสีนั้นยิ้มปุ๊นี่ยิ้มเอาราคาตามนี่ละเก้าสิบนี่ละว่าซั่นว่าครับเฮากับพิจารณาเอานะครับเนาะแล้วก็กุญแจเบอร์สิบเจ็ดปูบอกว่าเปิดออกได้เลยว่าซั่นว่าเบอร์สิบเก้าบ่ได้ใส่นะครับกุญแจเบอร์สิบเจ็ดครับเปิดออกได้เลยครับแล้วก็ปูตาครับอ่าปูรี่สั่งได้อ่าสั่งสมบัติได้สิบเก้าโลที่เอาขึ้นมาให้แม่คู่แล้วก็ปูตาสั่งได้สิบเก้าโลคือกันครับแม่คู่เบิกบุญได้งวดนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับอ่าวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแม่คู่เบิกได้เก้าสิบนะครับเนาะอ่าเก้าศูนย์แล้วก็ปูตาบอกนะครับสิบเก้า อ่าบอกปูตาบอก สิบเก้ากับเก้าศูนย์ อ่า เอฟ ซี ฟังดีนะครับเด้อสิบเก้ากับเก้าศูนย์อันนี้เป็นปูตาบอกสิบเก้ากับเก้าศูนย์อ่าสิบเก้ากับแม่นบ่ครับอาจจะเป็นกับเป็นสิบหกอ่าครับผมอ่ากับเก้าศูนย์พร้อมอาจจะเป็นเก้าศูนย์อาจเป็นหกศูนย์พร้อมอ่าหกศูนย์ก็ได้นะครับสื่อหนึ่งหนึ่งเก้ากับ เก้าศูนย์อ่าปูตาบอกสิบเก้ากับเก้าศูนย์อ่าวางเสร็จแล้วครับว่านี่แล้วกับปูตาอ่าบอก เอฟ ซี เก้าศูนย์แต่ว่าปูตาสั่งลอตเตอรี่ให้แม่คู่หกศูนย์เมื่อวาน
ค่ะ
ครับมีเท่าไหร่เหมาให้เบิดเลยว่าซั่นว่าอ่า เอฟ ซี ก็ไปหยิบไปหาได้ครับเด้อไปฟังคลิปนี้แล้วยิ้มสิบ่สรุปเลขเนาะครับเนาะสิบ่สรุปเลขคือสรุปอันนี้ซ้ำนี้ก็แล้วไปเลยเพราะว่ามันสวยแล้วมันสิเที่ยงแล้วนะครับอ่าเพราะว่าเสีย
ค่ะ ค่ะ ทางช่องก็สิลงคลิปบ่ทันค่ะ
ลงคลิปประท่านครับผมอ่าครับเพราะว่าก็ขออนุญาตเอาแล้วบัดนี้เลยครับอ่า เอฟ ซี ได้ฟังแล้วกับเฝ้าไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สำหรับสายวิ่งเงินล้านเนาะครับหรือว่าอ่าสายฝันเงินล้านเสียตัวจวนเนาะครับฟันอ่าฟันธงว่าซั่นงวดนี้ครับอ่าเม็ดเดียวห้าเม็ดเดียวครับอ่าห้าเม็ดเดียวจับคู่สามห้า ห้าห้าแปดห้าอ่าสามตัวให้พร้อมสามห้าห้านะครับปู่ตาบอกว่าของเสี่ยจวนมาขาหนึ่งนะครับเด้อขาหนึ่งก็ไปตรงกับปู่อยากได้แหวนสองข้างข้างละห้าบาท อ่าสองอ่าแหวนสองวงวงละอ่า ข้างละห้าบาทปูสู้มือขึ้นสองนิ้วนะครับเนาะครับก็ระวังหาหานะครับเนาะเพราะว่ามาตรงกับของเสี่ยจวนมาขาเดียวเด้ขาเดียวกับสิหาทั้งสองตัวตัวนะครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเอาเสี่ยจวนมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้ครับวิ่งห้าตัวเดียวครับมา เอฟ ซี มักกะยิบกะหาความนะครับอ่าครับคันพอมักกะพันครับเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมอันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยจวนครับผม อ่าครับแล้วก็ ครับตัวเลขคำนวณของแม่ครู่นะครับแม่ครู่คำนวณงวดนี้เจ็ดกับสองห้าแม่ครู่บอกว่าเสียไปใส่ของเสี่ยจวนก็ได้อ่าของเสี่ยจวนมาหาของแม่ครู่มาเจ็ดมาสองเสียไปใส่กันก็ได้นะครับเนาะเอาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาครับผมของแม่ครู่ ที่ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก็คือเก้าเจ็ด อ่าเก้าศูนย์หกศูนย์อ่าเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับที่แม่ครู่คนไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้อ่าแล้วก็ความฝันของแม่ครู่อ่าฝันว่าแอดยิมกับแตงโมตายเสียชีวิตไปทันว่าอ่าก็ระวังอายุของแอดยิมนะครับเด้อ สี่สิบแปดปีแล้วก็อ่าครับเกิดวันที่ยี่สิบพศยี่สิบเอ็ดอ่าครับเฮาก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อครับผมอ่าเพราะว่าสี่ สี่สิบแปดวันอ่าวันที่ยี่สิบเมษายนครับเนาะอ่าบางท่านอาจจะไล่เป็นสี่สิบเจ็ดแต่ว่าวันที่ยี่สิบอ่าเมษายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นสี่สิบแปดปีแล้วนะครับอ่า เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาครับแล้วก็มื้อนี้นะครับเป็นโค้งสุดท้ายอ่าที่ขึ้นหอหาปูนะครับขึ้นหอหาปูเป็นโค้งสุดท้ายครับเดี๋ยวแอดยิมสีอ่าเบิ่งในรายละเอียดในหนังสือนะครับสีเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังครับว่าปูให้แนวทางตัวใดแน่ให้สอนคติธรรมลูกหลานตัวใดแน่นะครับผม ครับสำหรับหนึ่งสิงหาคมนะครับอ่าหนึ่งสิงหาคมครับโค้งสุดท้ายของปู่ตาปู่ตาบอกว่าคนสีได้แหวนนำก็คือคุณอ่อนนิชาคำนกขุมนะครับที่เคยมาทำอาหารให้ปู่อ่าถวายปู่นะครับพร้อมกับทีมงานได้อยู่ได้กินครับปู่ให้คุณอ่อนนิชาอ่าเก้าสิบนี่มันหลายโพดเปอร์เซ็นต์เอาหกสิบเปอร์เซ็นต์ว่าค่อยสิได้เปอร์เซ็นต์ว่าปู่ตาให้คุณอ่อนนิชาคำนกขุมคือหกสิบนะครับเนาะปู่ตาให้คุณชาดิสายาแก้ไขเพราะว่าคุณชาดิสามันเป็นไข่ให้สิบเจ็ดอ่าให้คุณอ่อนอ่อนนิชาคือหกสิบ อ่าหกศูนย์หกศูนย์หกนะครับเนาะให้คุณชาดิสาคือสิบเจ็ดปู่ตาว่าเสียงยิ้มกวนเสียงอ่ายิบซี่ก็ได้ฟังในคลิปนะครับเนาะเสียงกวนของปู่ฟังอย่างหนึ่งก็คือเก้าสิบอ่าเก้าก็ใช่ไหมปู่บอกว่าเก้าสิบอ่าอ่าเก้าศูนย์นั่นละอ่าเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเสียงกับพิจารณาเอาแล้วก็ปู่ตานะครับให้ยิ้มอ่าให้ยิ้ม ปู่ถามยิ้มยิ้มซื้อไปลอตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ว่าอ่าที่ราคาพอบอกท่านเจ็ดเจ็ดศูนย์อ่าเจ็ดเจ็ดศูนย์บวกอีกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่าปู่ตาให้ยิ้มเพิ่มสิบเจ็ด อ่าปู่ตาให้เจ็ดเจ็ดศูนย์แต่ว่าปู่ให้เพิ่มสิบเจ็ดครับเฮากับพิจารณาเอาแล้วก็ปู่ตาปู่ปู่ตาบอกว่าปู่อยากได้แหวนข้างละห้าบาท เอาสองวงอ่า เอฟ ซี กับพิจารณาเอาแล้วก็ยิ้มก็มาถามปู่ว่าตัวเลขของเสี่ยจวนมาบ่ปู่ก็บอกว่ามาขาหนึ่งอ่าอยู่ข้างล่างว่าซั่นเฮากับพิจารณาเอาครับแล้วก็ ปู่ตานะครับปู่ตานะครับอ่าปู่ไอ้นี่ตัวเลขปู่ตาปู่เลขคำนวณมักส่วนตัวของปู่ตาปู่ตามักสิบเก้ากับเก้าศูนย์ส่วนอ่าปู่ให้ยิ้มนะครับสิบเจ็ดกับเจ็ดศูนย์อ่าให้เสียเอกเสียเอกเพราะว่ามักซื้อเลขใหญ่ว่าซั่นว่าเก้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับเนาะสำหรับเสียเอกแล้วก็ของน้องไอ้สิบเจ็ดเจ็ดศูนย์ของน้องนชชานะครับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็ ปู่ตาร่อง อ่าปู่ตาเสี่ยวตัวใดไว้ท้ายปู่ตาเสี่ยวเจ็ดไว้ทั้งท้ายอ่าเสี่ยวเก้าไว้ทั้งหน้าก็เป็นเก้าเจ็ดคือเก้านะครับปู่ตาบอกว่าเสี่ยวเจ็ดไว้ทั้งท้ายอ่าเสี่ยวเก้าพยายามดึงเจ็ดไว้ทั้งหน้าทั้งท้าย อ่าแล้วก็สิดึงเก้ามาไว้ทั้งหน้าว่าซั่นว่าครับแล้วก็ อ่าปู่เสี่ยวรถคันใดไปกองสลากอ่าเสี่ยวมาแดงนะครับเด้องวดหนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่ตาสิเอา อ่ารถคันมาแดงไปกองสลากคือทะเบียนสองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ เอฟ ซี อ่าแตงโมมียังเพิ่มเติมบ่ครับ
อ๋อ บ่
ฮะ
บ่
ครับสำหรับมักส่วนตัวนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับสำหรับยิ้มมักส่วนตัวก็คือ หนึ่งหกหกศูนย์ ครับเก้าศูนย์ครับอ่า ครับแตงโมมักตัวใด
เอ้ยเจ็ดเก้าค่ะยิ้มเพราะว่าปู่ให้แตงโมเมื่อวานนี่เนาะค่ะเจ็ดเก้า
โอ้เจ็ดเก้าอ๋อแตงโมมันมักเจ็ดเก้านะครับเด้อครับสำหรับยิ้มหกศูนย์ ศูนย์หกนะครับศูนย์หกแล้วก็หนึ่งหกแล้วก็ เจ็ดศูนย์อ่าเก้าศูนย์ครับเก้าศูนย์นะครับเนาะอ่าครับผมฝากอ่าฝากตัวที่ปูให้ยิ้มน้ำเนี่ยสิบเจ็ดอ่าครับผมแต่ว่ายิ้มเขาได้เก็บจิบสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ให้ยิ้มเพิ่มมาละสิบเจ็ดอ่าครับผมไม่ดีก็คือศูนย์หกนะครับเนาะหนึ่งหก
ค่ะ สำหรับปริศนาปู่เนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี อยากลองพินิจพิจารณาเบิ่งปริศนาปู่ก็คือ ปู่อยากได้แหวนห้าบาทเนาะค่ะสองวงค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ
ครับห้าบาทสองวงอ่า
ค่ะ
ห้าบาทขังละสองวงอ่าอาจจะเป็นห้าห้าก็ได้นะครับเอากับพิจารณาเอาหรือว่าห้าสองสิ
ค่ะ
อ่าไว้เบิ่งในคลิปแล้วก็มาฟังยิ้มสรุปน้ำจังหน่อยแต่ว่ามื้อนี้ครับก็ขอสรุปลงเพียงเท่านี้เพราะว่าจะได้ไปลงคลิปนะครับมันสวยแล้วครับก็ขอให้ซี่ทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินใดเงินคิดทองใดทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนา
ค่ะ
ทุกประการครับอ่าถ้ามีได้เพิ่มเติมก็สิลงเลี้ยวลงเฟซให้เบิ่งนะครับเด้อครับเพราะว่า YouTube มันคือสิบ่ทันเนาะแตงโมเนาะครับสิลงทางเลี้ยวทางเฟซบ่ว่าซองไอซองแตงโมหรือว่าซองยิ้มอ่ารอติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าให้เป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับเด้ออย่าลืมศูนย์หก หนึ่งหกเก้าศูนย์ครับผมแล้วก็หนึ่งเจ็ดอ่าแอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อืม
มันสวยทันแล้ว เอาไปลงคลิปเลย